สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนเรืองวิทย์พิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร ทีมของเราประกอบไปด้วย นางสาวทิติวัฒน์ ศิริวัฒน์ นางสาวนันทวรรณ สุขเป่ง นางสาวพันธิสา ปิ่นมณี และดิฉัน นันทพร สุขเป่ง เราจะมานำเสนอ การออกแบบลายผ้าในโครงการค่ายเยาวชนเพื่อการพัฒนาพหุปัญญา บูรณาการสู่การคิดสร้างสรรค์ และ Soft Power ครั้งที่ 3 สาขาแฟชั่นและการออกแบบ จากคำกล่าว เมืองคนแกร่ง แหล่งศิลาแลง แห่งสายน้ำและธรรมชาติ จึงได้เกิดเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบลายผ้าครั้งเมืองคนแกร่งศิลาแลงใหญ่ แสดงถึงความแข็งแกร่งของผู้คนในอดีตที่ปกป้องบ้านเมือง ด้วยเส้นสายที่มั่นคง หนักแน่น จัดวางเป็นรูปเรขาคณิตต่อเนื่อง แสดงถึงความเหนียวแน่นของชุมชนและถิ่นกำเนิดของจังหวัดกำแพงเพชร รวมถึงเลื่องลือมรดกโลก อันมาจากประวัติศาสตร์อันยาวนานของเมืองกำแพงเพชรที่เป็นเมืองหน้าด่านสมัยสุโขทัย สู่การได้รับยกย่องให้เป็นเมืองมรดกโลกจากยูเนสโก สู่ลวดลายที่สวยงามและแสดงถึงความแข็งแกร่ง ที่ได้รับยกย่องจากโบราณสถาน วัดช้างรอบ
และสุดท้ายสายน้ำและธรรมชาติ จากวิถีชีวิตที่ผูกพันกับแม่น้ำปิงและน้ำตกคลองลาน ลวดลายเส้นโค้งอ่อนโยนเลียนแบบการไหลของสายน้ำ นำมาประสานกับพันไม้ท้องถิ่น คือ ดอกพิกุล ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดกำแพงเพชร สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ความงามของธรรมชาติ วิถีชีวิตที่เรียบง่ายและสงบสุขของชาวเมืองกำแพงเพชร
แนวคิดในการออกแบบลายผ้า จากคำกล่าว เมืองคนแกร่ง แหล่งศิลาแลง แห่งสายน้ำและธรรมชาติ ลวดลายของขอบผ้าได้รับการออกแบบเป็นลวดลายเส้นสายน้ำที่ไหลลื่นต่อเนื่องกัน สื่อถึงความสงบ เย็นสบาย ความเรียบง่าย และความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง ระหว่างสายน้ำกับวิถีชีวิตของชาวเมืองกำแพงเพชร
ลวดลายหลักบนผืนผ้าเป็นการผสมผสานขององค์ประกอบทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ลวดลายเครื่องจักสานพื้นบ้าน ตาแหลว ซึ่งมีความหมายในเชิงสัญลักษณ์ถึงการปกป้องคุ้มครอง และเป็นหนึ่งในภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ถูกนำมาใช้แทนความแข็งแกร่ง สื่อถึงคำขวัญเมืองคนแกร่ง โครงสร้างลาย สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน แทรกอยู่ทั่วผืนผ้า ภายในแต่ละช่องบรรจุภาพลวดลายย่อย ได้แก่ วัดช้างรอบ ตัวแทนของเมืองมรดกโลกที่น่ายกย่อง ผลกล้วยไข่ เป็นสัญลักษณ์ของทรัพยากรทางเศรษฐกิจท้องถิ่น เพชร ตัวแทนของความเจริญรุ่งเรืองและชื่อกำแพงเพชร ลายขอบดอกพิกุล เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นสิริมงคล
องค์ประกอบทั้งหมดถูกจัดเรียงอย่างประณีตเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวของศิลาแลงที่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและอดทน สะท้อนถึงกำแพงเมืองโบราณที่มีความแข็งแรงทางกายภาพและจิตวิญญาณของผู้คน การใช้สี เลือกใช้โทนสีที่เป็นสีแดงส้ม ที่เป็นสีของศิลาแลงตามธรรมชาติ ให้ความรู้สึกอบอุ่น มั่นคง และเรียบง่าย พร้อมผสมผสานกับสีพื้นแบบธรรมชาติ เพื่อสร้างความกลมกลืนและนุ่มนวล
ผ้าผืนนี้เหมาะสำหรับกลุ่มผู้ใหญ่วัยทำงาน หรือผู้ที่มีความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชร สามารถนำไปตัดเย็บเป็นเสื้อ กระโปรง หรือผ้าพื้นหลังในงานประเพณี หรือใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสะท้อนถึงความเป็นท้องถิ่นอย่างสง่างามในแบบร่วมสมัย พวกเราทุกคนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ